สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงโอวัลตินนมสดทูโทนค่ะ มีสูตรแก้ว 16 ออนซ์และ 22 ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีผงโอวัลติน นมข้นหวาน นมข้นจืด แล้วก็นมสดค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่ผงโอวัลตินนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปเติมน้ำร้อนนะคะ 16 ออนซ์น้ำร้อน 50 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 60 ml นะคะ ต่อไปใส่นมข้นหวานนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ 25 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 35 ml นะคะ ต่อไปใส่นมข้นจืดค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ 20 ml นะคะ แก้ว 22 ออนซ์ 30 ml ค่ะ ต่อไปก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ ต่อไป top ด้วยนมสดนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 80 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ใช้นมสด 100 ml นะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ